สองผู้ตัดสินบนเวทีหนึ่งในทีมงานชุดเพชรตะวันใหม่วันนี้ ยกที่หนึ่ง
เดินชนเดินชน
เอาเลยใส่เต็มที่เลย
สอทอหนึ่ง
3 ยกนี่ไม่จำเป็นต้องถึง 3 ยก
สอทอหนึ่ง
รีบขยับชก2,400ถึงไม่ถึงไม่รู้พี่เลี้ยงรักษากติกาครับ ด้านล่างเจ้าหน้าที่เราดูด้วย เจ้าหน้าที่ดูด้วย ลงเชียร์ด้านล่างเวทีนะ แต่ละแฟนมวยเชียร์มวยที่ขึ้นมาใหม่เสียต้น กระจายทองกระจายทองสีพ่อแดง20 นาทีหมดกรกฎาคมน้องไข่นก ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่ง3 ยก9 ยกเหลืองถึงไม่ถึงแล้วแต่ท่าน พักก่อนจ้า โอ้
แล้วก็ อาจารย์สุดใจฝากย้ำมานะครับ แต่เจ้าหน้าที่ครับขอให้อยู่ด้านในนี่แค่3 คนนะครับ
เจ้าหน้าที่สหเราดูด้วยนะคะ
นะครับ3 คนเท่านั้นนะครับ
มันอยู่แค่3เวลามวยชกจะต้องด้านนอกแล้วก็อย่าขึ้นเวที
แต่ที่เหลืออยู่ข้างนอกนะครับ
ค่ะ
ทั้งสองมุมเลยครับ
เพราะว่าเราให้เจ้าหน้าที่ของเรามาดูแลแต่ละมุมแต่ละมุมนะคะ
ครับขอความร่วมมือครับ อยู่ข้างในก็ได้แค่3 คนนะครับต่อนักมวย1 คน นะครับ อาจารย์สุดใจฝากย้ำมาอีกครั้งครับ
ค่ะ
ท่านเจ้าหน้าที่
ให้ความร่วมมือกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้ความร่วมมือกัน
ครับ
เป็นระเบียบเรียบร้อย
อยู่ข้างในริงไซด์ได้แค่3 คนนะครับ
ได้รุ่นได้เชียร์ลูกหลานเฮาได้ชกกันทุกคนละ
ท่านเชิญออกไปแล้วก็ล็อกประตูไว้นะครับ
ตอนมวยชกนี่ยิ่งต้องอยู่แค่2พอ
ครับ
นี่คือบ้านทุ่งขุนใหญ่นะศึกษาสุดใจบวกการสมยิมเพื่อต้นกล้ามวยไทย ยกต่อไปยกสองครับว่ากันที่3ยก
เชิญด้านนอกนะครับท่านที่ไม่เกี่ยวข้องครับให้เหลือแค่3คนครับ
ให้อยู่แค่3นะครับเจ้าหน้าที่ดูด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่กำชับให้ด้วยครับ
ครับ หัวหน้าคณะกับพี่เลี้ยงพอ ยกสองครับยกสองครับ สองลังเซทุนการศึกษา เชียร์กันเลยเชียร์กันเลย เดินชนเล็กแดงไปยังเอา
เดินชนเดินชนเดินเข้าไป พยัคฆ์ดำ พยัคฆ์ดำประเทศชาติ
เดินชนเล็กแดงพยัคฆ์ดำน้ำเงิน
ต่อย
เอา
เตะขาเจาะยาง
ใครจะอึดใครจะทน
เดินสวนแล้วเดินสวนแล้ว
เอา โอ้โห แลกเลยครับ แลกเลยครับ
ใครอยู่
ใครดีใครอยู่ เรื่องใครที่ส่วนสามยกอีกจัดไป จัดไป ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ
หัวใจแกใช้ได้เลยครับพยัคฆ์ดำ
มวยสร้างมวยสร้างเขาจะรับตังค์ ทั้งแดงทั้งน้ำเงิน เดินชนเล็กแดงพยัคฆ์ดำน้ำเงิน
เดินเดินเดิน
มาไม่ถูกใจกองเชียร์
ต่ออยู่ต่ออยู่
ต้องเดินต้องสู้ นักต่อสู้
พอๆกันแล้วครับคู่นี้ ความเป็นมวยไม่ต่างกันมากครับ
ไม่มีใครเดินไทย ส่งสีดาบนี่เดียวกันเนี่ย เอา โอ้ ว้าว ยกสองยกสอง พักก่อนค่ะเดี๋ยวมาตามกันต่อยกสุดท้าย
ให้น้ำให้น้ำก่อน
ขอบคุณ FC เราด้วยฝากไว้ด้วยสำหรับพักยก287มีจบครบในที่เดียวพักยก287
เพชรวันนี้กับเพชรน้องลูคู่ต่อไปนะครับ
เตรียมคู่ต่อไปอย่าช้า
มวยหญิงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับหลังจากมวยหญิงนะครับ เราจะไปที่ยอดดวงใจดวงใจไก่สดกับก๊อปปี้สองเสมอภาคนะครับ เตรียมกันให้พร้อมนะครับ
ยกสุดท้ายนะครับ พยัคฆ์ดำกับน้ำเงินแดงแ
พยัคฆ์ดำสอสมภาพ
เดินชนเล็กนะคะแดง
แดงก็เดินชนเล็ก สทเตสทเต
คู่ต่อไปก็ จะเป็นคู่12คือเพชรมณีกับเพชรน้องยูนมวยหญิงนะคะ ยกสุดท้ายแล้วจ้า เดินชนเล็กพยัคฆ์ดำ ยกสุดท้ายครับ อัดกันให้เต็มที่อัดกันให้เต็มที่ ยกสุดท้ายแล้วมีเท่าไหร่ ใส่เข้าไปครับ ยกสุดท้ายแล้ว ใครจะเหลือเยอะกว่ากันเดินชนเล็กกับพยัคฆ์ดำ ใส่กันเลยครับเวลาไม่เหลือใส่กันเลยครับเอาให้เจ็บครับ เอา ลงไปนั่งกันเพื่ออายุไม่เยอะกัน เอา ส่งเครื่องยืดกันแทอาจารย์ปีชาผู้ภาษาอังกฤษว่า เร็ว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 เวลาที่เหลืออยู่เร็ว เอาให้ถูกใจกองเชียร์ เอาให้ถูกใจทีมงาน ทำลัง ทำลัง จบค่ะสงครามสงบค่ะจบค่ะ ยอดดวงใจส่งแล้วครับ 2,000 ก็ส่งเขาเลยครับ ยอดดวงใจ แจ้งที่ 2,000 นะคะ คู่ต่อสู้ก็ติดต่อด้วย
ไปที่ทางด้านมุมแดงครับขอเชิญไปเดินชนเล็กศิษย์สอทอเต
ยินดีด้วยนะคะให้กำลังใจกับพ